สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูอ้วนแสนสนุกนะครับ วันนี้ก็อยู่กับครูอ้วนอีกเช่นเคยนะครับ อยู่ในหน่วยโลกสวยด้วยสีสันนะครับ และวันนี้เราก็จะมาพูดถึงสีที่อยู่รอบตัวเรานะครับ ไม่ว่าเด็กๆนะครับ จะอยู่ที่บ้านที่โรงเรียนหรือที่ไหนต่างๆ หรือสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ก็จะมีสีสันที่หลากหลาย สีสันพวกนี้นะครับ ก็จะอยู่ตาม ต้นไม้ใบหญ้าต่างๆ ตามพืชนะครับต่างๆนะครับ หรือจะเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ ก็จะเป็นสีตามบ้านเรือนอาคารสถานที่สวนสนุกต่างๆ ก็จะมีสีสันที่แตกต่างกันไปนะครับ และสีสันพวกนี้นะครับ เราสามารถแบ่งแยกหรือประเภทได้ เป็นส่วนใหญ่นะครับ หลักๆอยู่สองประเภทก็คือสีจากธรรมชาตินะครับ เป็นสีที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา และสีที่มนุษย์สร้างขึ้นมา หรือสังเคราะห์ผสมสารเคมีต่างๆ สร้างสีพวกนี้ขึ้นมาเลียนแบบธรรมชาตินั่นเองนะครับ ถ้าเรามาพูดถึงสีที่มาจากธรรมชาตินะครับ เราก็จะได้จากพืชต้นไม้ใบหญ้าต่างๆนะครับ พืชผักต่างๆ ก็จะมีสีที่แตกต่างกันไป มีสีเฉพาะของของตนเองนะครับ อย่างเช่น สีที่ควรยกให้เด็กๆดูนะครับ นั่นก็คือดอก อัญชันก็จะมีสีม่วงนะครับ ให้สีม่วง ใบเตยก็จะให้สีเขียว ดอกกระเจี๊ยบก็จะให้สีส้มแดงนะครับ หรือขมิ้นก็จะให้สีส้มเข้มหรือสีส้มอ่อนก็ได้นะครับ อยู่ที่ลักษณะของเขา และ ฟักทองก็จะให้สีเหลืองครับ สีพวกนี้นะครับเป็นสีที่ควรยกมาให้เด็กดูเป็นตัวอย่างนะครับ จริงๆ ธรรมชาติมีสีมากมายกว่านี้นะครับ แต่นี่คือบางส่วนที่ควรยกมาให้เด็กๆดูนะครับ และสีอีกอย่างที่เด็กสังเกตได้จากธรรมชาตินะครับ ก็คือสีที่หักเห ของแสงนั่นเองนะครับ ถ้าเด็กสังเกตในยามเช้าหรือตอนเย็นนะครับ ก็จะมีสีบรรยากาศตอนเช้าที่แตกต่างกันไปใช่ไหมครับ ตอนเช้าก็จะมีสีส้มๆอ่อนๆใช่ไหมครับ ตอนเย็นก็จะเป็นสีส้มแดงในช่วงตะวันตกดินนั่นเองนะครับ และสีแบบนึงก็คือสีรุ้งกินน้ำนะครับ รุ้งกินน้ำก็จะเกิดในช่วงที่ฝนตกมีละอองฝอยอยู่บนอากาศมากนะครับ แสงส่องกระทบลงมาเกิดการหักเหของแสงเป็นสีที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา สวยไหมครับ นี่คือรุ้งกินน้ำ และสีต่อไปนะครับก็คือสีที่มนุษย์สร้างขึ้น มนุษย์สร้างขึ้นเลียนแบบธรรมชาตินะครับ โดยใช้สารเคมีหรือวิธีการต่างๆ เลียนแบบสีให้มากขึ้น และสีที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ สามารถสร้างเฉดสีได้หลากหลายสีมากนะครับ และสีพวกนี้นะครับก็จะสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้มากมาย อย่างเช่น สีที่เด็กใช้เป็นประจำก็คือ สีเทียนนั่นเองนะครับ สีเทียนก็มาจากสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น สีไม้ก็ได้มาจากสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเช่นกัน สีชอล์กและสีน้ำก็เป็นสีที่มนุษย์สร้างขึ้นนะครับ และสีพวกนี้นะครับเราสามารถสร้างสีเฉดสีได้มากมายตั้งแต่ สิบสอง สี สามสิบหก สี ยี่สิบสี่ สี หรือบางทีถึง เจ็ดสิบ แปดสิบ หรือร้อยสีขึ้นไปนะครับ อยู่ที่เราจะผสมสีขึ้นมานะครับ นี่คือสีที่มนุษย์สร้างขึ้นมานะครับ และสีแบบนึงที่เราใช้เป็นประจำในชีวิตประจำวันเนาะก็จะเป็นสีที่ทาตามบ้านเรือน อาคารต่างๆสวนสนุกโรงเรียนก็จะมีสีสันที่แตกต่างกันไปใช่ไหมครับ ห้องไหนชอบสีอะไรก็จะมีสีที่แตกต่างกันไปเนาะอ่ะนี่คือสิ่งควรนำมาฝากเด็กๆนะครับ ว่าสีสันต่างๆมีอยู่สองประเภทหลักๆ ก็คือสีที่มนุษย์สร้างขึ้นและสีที่ได้จากธรรมชาตินั่นเองนะครับอ่าเป็นไงครับความรู้ที่ก็มาฝากเด็กๆนะครับ อย่าลืมนำความรู้ไปใช้และฝึกทบทวนบ่อยๆและอย่าลืมทำงานที่ควรสั่งให้เรียบร้อยและทำด้วยตนเองนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปควรจะพาเด็กมารู้จักการผสมสีว่าแม่สีมีอะไรบ้าง และจะมีสีอะไรบ้างที่เราสามารถผสมได้นะครับอ่ะตอนนี้หมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ